ผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โครงการทาวน์โฮมสไตล์ใหม่นะครับผมด้วยหน้ากว้างที่ ห้าจุดเจ็ด เมตรเลยนะครับ ถือว่าเป็นโครงการที่สร้างทาวน์โฮมสไตล์ใหม่อ่าโครงการนี้มีชื่อว่าอะไร โครงการนี้มีชื่อว่า The Miracle Plus นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นโครงการเฟสที่สองแล้วนะครับ เพราะว่าสำหรับตัวเฟสแรกเนี่ยกับเฟสสองเนี่ยขายหมดไปแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เลยมีบ้านที่ขายอยู่ตอนนี้มานำเสนอครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของห้องครัวกันแล้วนะครับ เป็นส่วนที่เจ้าของบ้านเนี่ยได้ต่อเติมเข้ามาเป็นพิเศษเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดควันเตาแก๊สอ่างซิงค์คือเรียกได้ว่าเอ่อหิ้วกระเป๋ามาก็เข้าอยู่ได้เลยครับผม เอาละครับหลังจากเป็นยังไงกันบ้างครับที่ได้ชมห้องต่างๆอ่าท่านใดที่กำลังมองหาทำเลตัวเพชรเกษมตรงนี้อยู่นะครับผมผมก็จะขอเสนอเป็นหลังนี้เลยนะครับที่มีการตกแต่งได้ครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปูกระเบื้องหน้าบ้านปูกระเบื้องในบ้านแล้วส่วนต่อเติมที่เป็นห้องครัวนะครับผมเรียกว่าหิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจเนี่ยติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สี่ หนึ่งครับผมวันนี้ผมโจ High Performance Agent ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ